สวัสดีครับ เกิดมากินวันนี้นะครับ เข้าครัวนะครับทำเมนู ต้มนะครับ เป็นต้มแซ่บเนื้อนะครับ เนื้อที่เราใช้จะเป็นเนื้อในส่วนของเนื้อเลาะโครงนะครับ เป็นเนื้อวัวแท้นะครับ วันนี้ สั่งซื้อมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูขั้นตอนนะครับ ดูขั้นตอน ครับได้เนื้อมาก็ ไม่รอช้าล้างให้สะอาดแล้วใส่หม้อต้มได้เลยนะครับ เนาะใส่หม้อต้มได้เลยก็ตอนแรกก็ ใส่เกลือคนอสักก้อนหนึ่งแล้วก็ซีอิ๊วขาว นะครับ ต้มให้เปื่อยก่อน เครื่องปรุงก็เครื่องต้มยำทั่วไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือ ทุบๆพริกสดใส่ไปหน่อยก็ได้นะครับ ครับหลังจากต้ม พอประมาณพอจะเปื่อยเนาะแล้วก็เอามาหั่นนะครับ เพราะว่า เนื้อที่ต้มก่อนนะจะหั่นง่ายนะครับเนาะแล้วเราค่อยไปต้มซ้ำใหม่ให้ให้เปื่อยได้ที่นะครับ เป็นเนื้อเลาะโครงนะครับ ก็จะมีส่วนที่เนื้อที่เป็นติดมันหน่อยเนาะจะหอมแล้วก็ ละมุนนุ่มลิ้นนะครับ ละมุนนุ่มลิ้นแล้วก็ ถ้าเปื่อยแล้วก็จะอร่อยแล้วก็ถ้ามี คนที่ชอบ สายเนื้อนะครับ จะจะชอบบริโภค หรือว่าชอบกินส่วนของ เนื้อเลาะโครงนะครับ ตอนนี้สนนราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ ประมาณนะครับ ถึงถึงสามร้อยนะครับ เราดูดูความนุ่มความละมุนนะครับ อันนี้ต้มมาแล้วนะครับ ในส่วนของเลาะโครงเนื้อ อันนี้เป็น วัวไทยแท้นะครับ จะหอมนะครับ จะหอมกลิ่นเนื้อ ก็ในส่วนที่ซื้อมาก็จะแถมมาในส่วนของ ของ เขาเรียกขี้เพี้ยเนาะนะครับ แต่ว่าเผอิญไม่ ไม่ไม่ได้ไม่กินเนาะก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ในส่วนของดีมาด้วยนะครับ พอดีจะต้มให้เด็กๆกินก็เลยจะจะไม่ใส่ในส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ยอด หั่นแล้วสุดยอดสุดยอด มานี่ครับ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อต้มให้เปื่อยนะครับ นี่นะครับ หลังจากเนื้อเริ่มเปื่อยนะก็ใส่พวก เครื่องเทศเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดทุบๆหน่อยนะครับ แล้วคนอหนึ่งก้อนนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดๆนะครับ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับความอร่อยจริงๆอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยนะครับลืมลืมอีกอย่างลืมอีกอย่างนะครับ เป็นมะขามเปียกนิดๆนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะเรา ให้ให้ความเปรี้ยวของมะขามจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆนะครับ ในส่วนของมะขามเนาะ อ่าได้ที่แล้วหอมกลุ่นละมุนเลยนะครับเดี๋ยวเรา ตักใส่ถ้วยนะครับเราตักใส่ถ้วยสักครู่นะครับ นี่นะครับหอมกลุ่นนะครับหอมกลิ่นเนื้อมากนะครับที่อย่างที่บอกครับที่เด็ดนะครับที่เด็ดความอร่อยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำปรุงนะครับน้ำปรุงเราก็เป็นน้ำมะนาวน้ำปลานะครับ กระเทียมกับพริกสดตำนะครับไอ้ตรงนี้บอกเลยว่าต้องให้รสชาติมะนาวนำนะครับเพราะเราต้องการความเปรี้ยวจากมะนาวนะครับเพราะว่าต้มแซ่บ ชื่อก็บอกว่าต้องแซ่บนะครับ ก็จัดมาจัดมาจัดมา ใส่ไปครับ คนคนคนอ่ะ กลัวไม่เปรี้ยวนะครับใส่ใหม่ หอมนะครับจะหอม จะเป็นกลิ่นของกระเทียมนะครับกลิ่นกระเทียมนำขึ้นมานะครับ แล้วก็โปะด้วยนี่ครับ ใบยาวหอมหอมกลุ่นๆนะครับ ใบยาวหอมหอมกลุ่นๆ เสร็จแล้วครับ จัดว่าเด็ดมาครับจัดว่าเด็ด
ให้หายคลายความอาธรรก็ไป
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับต้มเนื้อต้มแซ่บนะครับเป็นเนื้อเลาะโครงสูตรแซ่บๆจาก เกิดมากินเนาะนะครับเกิดมากินแท้ๆเลยผมนะครับ ก็ ชมถ้าชอบนะครับทำเป็นแน่นอนนะครับถ้าดูจนจบคลิปนะครับทำเป็นแน่นอนแล้วก็ ท่านไม่พลาดความอร่อยแน่นอนนะครับถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับจะได้มีเรี่ยวมีแรงทำคลิปต่อนะครับ นี่นะครับจัดว่าเด็ด จี๊ด ยอดครับ